สวัสดีครับทุกคนผมนัทครับขอต้อนรับสู่ช่อง NuttaScholar เนื้อหาต่อไปนี้ผมตัดมาจาก live stream ของผมที่จะมีขึ้นทุกวันอังคารและศุกร์เวลา 4 ทุ่มสำหรับหัวข้อในครั้งนี้เราจะมาศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับจากประเด็นดราม่าที่ผ่านมาเพราะว่าคนส่วนใหญ่มีความเข้าใจเรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่แตกต่างกันนำไปสู่คำถามที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงแท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่ดังนั้นวันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับโอเคเรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะ เราจะศึกษาไปพร้อมกันนะครับโดยเดี๋ยวผมจะ อ่านให้ทุกคนฟังนะครับจากบทความตรงนี้นะครับที่จากที่ผมอ้างอิงมาทุกคนสามารถที่จะ ไป ศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะครับได้จากเว็บไซต์ของมูลนิธินิธิชัยวัฒนาเลยนะครับโอเคมา เรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับจุดเริ่มต้นของแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเขาบอกไว้ว่าผลจากการที่ใช้แนวทางพัฒนาประเทศไทยไปสู่ความทันสมัยเนี่ย ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก่สังคมเป็นอย่างมากในทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับคือในแง่มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับในด้านบวกก็ได้แก่การเพิ่มขึ้นของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจการเจริญทางวัตถุแล้วก็สาธารณูปโภคแล้วก็ระบบการสื่อสารที่ทันสมัยขึ้นนะครับแต่ว่าในแง่ข้อเสียเนี่ยมันก็มีมาด้วยนะครับมีด้านมีบวกก็มีลบนะก็คือในข้อเสียที่พระองค์ท่านเป็นกังวลก็คือว่าจะนำมาถึงการเสื่อมโทรมทางทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ระบบความสัมพันธ์ของแบบเครือญาตินะครับแล้วก็การรวมกลุ่มประเพณี ต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านที่เคยมีอยู่แต่เดิมนะครับมันก็จะเลือนหายหรือสูญหายไปนะครับสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือความพอเพียงในการดำรงชีวิตนะครับซึ่งเป็นเงื่อนไขพื้นฐานสำคัญ ของคนไทยนะครับที่สามารถพึ่งพาตนเองแล้วก็ดำเนินชีวิต ไปได้อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเป็นศักยภาพโดยพื้นฐานที่คนไทยหรือสังคมไทยเคยมีมาแต่เดิมนะครับจากพารากราฟตรงนี้นะครับก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับก็คือจากที่ผมวิเคราะห์ได้นะครับก็คือว่า ความพอเพียงตรงนี้ไม่ใช่พอเพียงในเชิงจิตใจนะครับไม่ได้พอเพียงแบบว่าเอ้ยเราคิดว่าพอ ไม่ใช่แต่ไปเป็นความพอในเชิงกายภาพนะครับก็คือเพราะว่าพอเพียงในการดำเนินชีวิตนะครับไม่ใช่แบบว่าไม่มีจะกินแล้วแต่ก็บอกว่าเราพอเพราะเราพอเพียงเราก็เลยเป็นขอทานไม่ทำงานทำการครับไม่ใช่คือในที่นี้พระองค์ท่านก็คือหมายถึงว่าพอเพียงคืออยู่ได้อยู่ดีนะอยู่พออยู่พอกินนะครับไม่ได้แบบว่าให้หลอกตัวเองว่าเพียงพอเพียงไม่ใช่ลักษณะนั้นคือเป็นความพอเพียงทางกายภาพก็คือมีที่อยู่มีปัจจัยสี่ครบทุกอย่างนะครับนั่นคือแล้วก็สามารถอยู่ได้ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับนั่นคือพอเพียงซึ่งแต่ละคนการอยู่อาศัยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะก็เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวลงรายละเอียดดีเทลถัดมาอีกทีนึงนะครับความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยประกอบไปด้วยคุณสมบัติอยู่3ข้อก็คือ ไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็คือถ้าเกิดได้ตรงเนี้ยก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขที่1ละคือพอประมาณละ แล้วในส่วนของข้อที่2นะครับก็คือความมีเหตุผลก็คือการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงในที่นี้ก็คือโดยพิจารณาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตัวตลอดจนถึงคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบนะครับเช่นว่าอาจสมมุติว่าการซื้อของหรืออะไรเงี้ยก็คือให้มีเหตุและผลนะครับในการซื้อว่าถ้าเราจะซื้อเนี่ยซื้อไปเพื่ออะไรหรือมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับ จะมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เราตัดสินใจในเรื่องของเหตุและผลตรงนี้นะครับว่ามันมีความเหมาะสมหรือไม่นะครับแล้วก็ข้อ3นะครับก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมรับกับผลกระทบหรือการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นลักษณะของการมีวิสัยทัศน์ในการมอง หรือเตรียมความพร้อมถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็อันนี้จากที่ผมมองนะก็คือเหมือนว่า ถ้า เรา เป็นพนักงานประจำอย่างเงี้ย เรา ทำงานได้เงิน แล้วเราก็พอใจอยู่แค่นี้แล้วไม่พัฒนาไปไหนแล้วเรารู้สึกว่าแค่นี้เราพอเพียงแล้วแต่ว่ามันจะไม่เข้าเงื่อนไขที่3ในเรื่องของว่าการเตรียมความพร้อมเรื่องผลกระทบหรือการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นเช่นว่าเราได้คิดถึงไหมว่าถ้าเกิดว่าเราตกงานหรือว่า เราเกษียณอายุเราจะอยู่ยังไงนะครับเนี่ยอันเนี้ยเราก็ต้องมีการเรื่องของถ้าเรายึดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงตรงเนี้ยเราก็ต้องไม่ตกหล่นในเรื่องของข้อ3ในเรื่องนี้เรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับในเรื่องของการวางแผนอนาคตนะเตรียมความพร้อมที่จะรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดเราตัดสินใจจะซื้อบ้านหรืออย่างเงี้ยเราก็ต้องประเมินจากผลที่จะตามมาว่า ถ้าเราจะซื้อบ้านเนี่ยหรือซื้อรถเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาว่า มันตึงไปไหมมันจ่ายไหวไหมแล้วถ้าเกิดว่าจ่ายไหวโอเค จ่ายไหวโอเคถือว่าผ่านแล้วก็มีเหตุผลในการซื้อโอเคผ่านแต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงหลักภูมิคุ้มกันตรงนี้ว่ามันตึงแล้วถ้าเกิดว่ามันอุบัติเหตุผิดพลาดเรารับผลที่จะตามมาไหวไหมเรามีความแข็งแรงในเรื่องของการรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นไหมตรงนี้ก็ต้อง ประเมินจากทั้ง3ข้อนี้นะครับในการตัดสินใจเนี่ยนี่คือรูปแบบของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหรือคุณสมบัติของเศรษฐกิจพอเพียงที่ต้องมีนะครับ3ข้อนี้ก็หลักการอยู่3ข้อนี้ใช้วนๆไปนะครับในการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตต่างๆนะถัดมาตรงนี้น่าสนใจก็คือทั้งหมดที่ผมไฮไลท์จะเป็นส่วนที่ผมมองว่าน่าสนใจนะก็คือเงื่อนไขของการตัดสินใจและการดำเนินกิจการต่างๆให้อยู่ในระดับพอเพียงนั้นมีอยู่2ประการนะ1นะครับก็คือข้อ1คือความรู้นะครับก็คือประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นไปพิจารณาเพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในการปฏิบัติผมตีความว่าน่าจะสื่อถึงว่าให้มีความรู้ด้วยนะครับศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆหรือหลักการทางวิชาการที่เกี่ยวข้องด้วยนะ โดยหลักของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็คือนอกเหนือจากหลักการตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้คือมันน่าจะเป็นเหมือนแบบหลักปฏิบัติหรือหลักในการตัดสินใจนะฮะแต่ว่าการจะดำเนินการสิ่งเหล่านี้ ให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องมีความรู้เพราะว่าเราจะมีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการวางแผนการป้องกันหรือผลกระทบที่เปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆเกิดขึ้นได้เนี่ยเราจะต้องมีความรู้เพื่อเราจะได้มองเห็นปัญหาหรือคาดการณ์สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ในความหมายที่ผมตีความได้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือดำเนินการภายใต้ความรู้และหลักคุณธรรมประมาณนี้ในการดำเนินการโดยปัจจัย3ข้อนี้นะครับ การจะเป็นเสือนั้นไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่เรามีเศรษฐกิจแบบพอมีพอกินหมายความว่าอุ้มชูตัวเองได้ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกๆครอบครัวจะต้องผลิตอาหารของตัวเองแล้วต้องทอผ้าใส่เองอย่างนั้นมันเกินไปแต่ว่าในหมู่บ้านหรือในอำเภอจะต้องมีความพอเพียงพอสมควรบางสิ่งบางอย่างผลิตได้มากก็ขายได้ก็คืออยากจะให้สามารถจะพึ่งพาตัวเองได้นะครับไม่ได้ถึงกับว่าจะต้องทำเองผลิตเองทุกอย่างนะ อะไรที่มีมากเราผลิตได้มากก็เอาไปขายได้แล้วก็อาจจะนำที่ขายเนี่ยแหละ นำไปซื้ออย่างอื่นที่เราขาดไปนะประมาณนั้น อันนี้ก็มีตัดเอาไว้นะครับคนชอบเอาคำพูดของท่านเนี่ยไปพูดกันเลอะเทอะนะฮะเศรษฐกิจพอเพียงคือ ทำเป็นก็เรียกว่าอะไรนะ self sufficiency คือมันไม่ใช่ความหมายที่ต้องการจะสื่อที่ต้องการบอกเอาไว้เนี่ยก็คือเป็น self sufficiency of economy
Self-sufficiency และ Self-sufficiency of economy เป็นแนวคิดที่มีความเกี่ยวข้องกัน แต่มีความหมายที่แตกต่างกันในรายละเอียดดังนี้ Self-sufficiency ความพอเพียงในตัวเอง ความหมายทั่วไป หมายถึงความสามารถของบุคคลหรือกลุ่มในการดูแลและจัดการตนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นในด้านอาหารการเงินหรือการดำเนินชีวิตในแง่มุมต่างๆ ตัวอย่าง การปลูกผักกินเองที่บ้านการทำเสื้อผ้าใช้เอง การมีทักษะในการซ่อมแซมสิ่งของในบ้าน Self-sufficiency of economy ความพอเพียงทางเศรษฐกิจ ความหมายเฉพาะทางเศรษฐกิจ หมายถึงความสามารถของประเทศในการผลิตสินค้าและบริการที่จำเป็นสำหรับประชาชนของตนเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ ตัวอย่าง การผลิตอาหารภายในประเทศให้เพียงพอกับความต้องการของประชากร การมีอุตสาหกรรมพื้นฐานที่สามารถผลิตสินค้าจำเป็น เช่น เสื้อผ้ายาหรือเครื่องมือการเกษตรสรุปความแตกต่าง Self Sufficiency เน้นที่บุคคลหรือกลุ่มในการพึ่งพาตนเองในชีวิตประจำวัน Self Sufficiency of Economy เน้นที่ประเทศหรือระบบเศรษฐกิจในการพึ่งพาตนเองในการผลิตและจัดหาสินค้าและบริการที่จำเป็นสำหรับประชากร ทั้งสองแนวคิดนี้มีความเกี่ยวข้องกันในแง่ของการลดการพึ่งพาภายนอกและการเสริมสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนในระยะยาว
โอเค ตรงนี้นะครับทฤษฎีใหม่เนี่ยที่ผมบอกทฤษฎีใหม่คือตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงที่โดดเด่นที่สุด ที่เขาเรียกกันก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่ ตรงนี้แหละก็คือตัวอย่างที่เราจะเอามาทำการวิเคราะห์เพื่อตีความการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่คือแบบอย่างในการประยุกต์ใช้ในเชิงของเกษตรนะฮะมาดูรายละเอียดกันนะครับ อันนี้คือเขาบอกว่าเขาคือแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด3ขั้นตอนนะ ตรงนี้เราสามารถเอาตัวอย่างตรงนี้หลักเกณฑ์ตรงนี้มาใช้ในการประยุกต์กับงานของเราเองได้นะครับ ก็ตรงนี้ผมคิดว่ามีไม่กี่คนนะครับ ที่จะตีความหรือเอาไปประยุกต์ใช้ในงานของตัวเอง ส่วนใหญ่ก็คือตีว่าไอ้โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย เป็นเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ไปซื้อที่ทำไร่ทำนากันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่ตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะมันใช้ได้กับทุกงานทุกแบบทุกอย่างนะครับ ทั้งเรื่องของ การเงินเรื่องของภาครัฐการบริหารเอาไปประยุกต์ได้หลายอย่างเลยนะว่างั้นวันนี้เราจะมาทำกันนะครับ จากที่ผมดูจากเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เรามาดัดแปลงต่อนะครับ จากตัวอย่างของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย เพื่อนำมาปรับใช้กับการดำเนินชีวิตนะครับ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะก็คืออ้างอิงจากหลักเกษตรทฤษฎีใหม่เลยนะครับ ก็คือเขาแบ่งเป็น3ขั้นแล้วก็แบ่งเป็น3ขั้นตามนั้นเลยนะครับ ขั้นต้นนะครับ ถ้าเกิดในเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือจะแบ่งพื้นที่ออกเป็น4ส่วน เราในที่นี้เราจะแบ่งเงินออกเป็น4ส่วนนะครับ ตามอัตราส่วนก็คืออัตราส่วนตรงนี้อ้างอิงตามอัตราส่วนของพื้นที่เพาะปลูกนะครับ ซึ่งจริงๆ อันนี้คือแค่อ้างอิงเป็นค่า default นะ มันต้องทำการทดลองแล้วก็ปรับเปลี่ยนเอาเองนะครับ แต่ละคนอาจจะมีการรับรายจ่ายที่ไม่เหมือนกันนะ แต่ก็คืออ้างอิงเป็นส่วนๆไว้ดังนี้ไว้อย่างนี้แล้วกันนะฮะส่วนที่1ก็คือเป็นกองทุนที่ใช้สำหรับใช้ในยามขาดรายได้ หรือเงินไม่เพียงพอสำหรับดำเนินกิจการนะครับ นอกเหนือจากเอาไว้ใช้ในยามขาดแคลนก็คือใช้ในการลงทุนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนที่2นะครับเป็นกองทุนสำหรับยังชีพนะครับ ก็เป็นค่าน้ำค่าไฟต่างๆนะครับ ค่าเดินทางค่าอาหารค่าเช่านะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นกองทุนสำหรับหารายได้เสริม หรือพัฒนาตนเอง หรือสร้างผลิตภัณฑ์ของตัวเองเพื่อจำหน่ายนะแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนสำหรับให้รางวัลตัวเองนะครับ หรือว่าซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ นี่คือเป็นแนวทางที่ผมปรับมานะครับ ก็คือให้อยู่ในหลักเกณฑ์3ข้อตรงนี้นะครับ ที่ท่านได้วางเอาไว้นะครับ ก็คือเรื่องของความพอประมาณนะครับ ความมีเหตุและผลแล้วก็ภูมิคุ้มกันนะครับ ภูมิคุ้มกันก็คือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆนะครับ ให้ตัวเองยังสามารถอยู่ได้อย่างปกติสุขนะครับ ไม่แบบว่าเดือดร้อนแบบไม่มีตังค์จ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟนะ เพราะฉะนั้นก็มันจะอยู่ในส่วนของกองทุนตรงนี้นะครับ ขั้นที่2นะครับ ในขั้น2เนี่ยก็คือหลังจากที่เรา บริหารจัดการเงินอะไรได้เรียบร้อยแล้วก็ดำเนินกิจการตามรูปแบบตรงนี้ได้เรียบร้อยนะครับเสริมสร้างพัฒนาศึกษาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ก็ดีหรือหารายได้ในเชิงของการให้บริการก็ดีนะครับเรียกว่าเราสามารถหารายได้ได้แล้วนะฮะก็มาขั้นที่2นะครับก็คือ ร่วมมือกันกับบุคคลที่มีเป้าหมายเดียวกันในรูปแบบของกลุ่มหรือบริษัทนะครับเพื่อดำเนินการในด้านต่างๆดังนี้นะคือการด้านของการผลิตการตลาดการเป็นอยู่นะครับการเป็นอยู่ในที่นี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นสถานที่นะครับก็คืออาจจะเป็นเรื่องของสถานที่จดบริษัทอะไรเงี้ยนะครับสวัสดิการการศึกษา นะแล้วก็สังคมแล้วก็ศาสนานะตรงนี้ผมก็ยกมานะจากที่เขายกมาเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นชุมชนควรมีส่วนร่วมในการพัฒนา สังคมและจิตใจนะครับ ถ้าจะให้พูดมันก็อาจจะเหมือนกับการที่แบบ รวมกันให้กำลังใจกันและกันอะไรประมาณนั้นนะฮะอันนี้แล้วแต่จะตีความกันแล้วกันนะฮะโอเคหลังจากที่เรารวมกลุ่มแล้วเราทำเป็นบริษัทหรืออะไรเงี้ยก็ขั้นที่3ก็คือติดต่อหาเงินทุนเช่นเป็นธนาคารหรือบริษัทเอกชนนะครับมาช่วยในการลงทุนหรือพัฒนาโดยได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน ประมาณนี้นะครับหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตนะครับของผมนะ จากที่ผมตีความจากแหล่งข้อมูลของ มูลนิธิชัยพัฒนานะครับจากที่พยายามไล่อ่านแล้วก็ย่อยความทั้งหมดนะครับ เนื้อหาสาระสำคัญเนี่ย ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่ซึ่งจะเป็นหลักสำคัญนะครับในการดำเนินกิจการนี้น่าจะเป็นแก่นสำหรับแก่นสำคัญนะครับส่วนในเรื่องของพระราชดำริเนี่ยอาจจะช่วยเสริมในเรื่องของการตีความของเราได้นะครับซึ่งสุดท้ายมันก็อยู่ภายใต้กรอบของ3ข้อนี้ทั้งนั้นนะครับที่ท่านต้องการจะสื่อเนี่ยอาจจะมีเรื่องของแบบในช่วงสถานการณ์ต่างๆก็อาจจะมีการให้กำลังใจไปว่า ให้คงเอาไว้โดยยึดถือหลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นสำคัญอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็พัฒนาประเทศไปในทิศทางนี้นะฮะอันนี้ก็แล้วก็มีการทำเป็นโครงการตัวอย่าง ในการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเพื่อทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะเราก็เลยใช้โครงการตัวอย่างนั้นนะครับในการประยุกต์นะครับหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้สำหรับการดำเนินชีวิตนะครับเพราะว่าหลักของเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นหลักการประยุกต์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อใช้ในการเกษตร อันนี้เราก็มาปรับเปลี่ยนสำหรับการดำเนินชีวิตหรือการพัฒนาตัวส่วนบุคคลนะครับก็ได้มาตามนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงผมตั้งใจจะทำอีกเรื่อยๆนะครับภูมิปัญญาดีๆแบบนี้ผมก็ไม่อยากให้มันสูญหายไปหรือถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความแตกแยกในสังคมดังนั้นผมจะขอเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และส่งเสริมหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริต่อไปสุดท้ายนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย